ทุกคนผมมาเจองูเห่า เป็นงูเห่าพ่นพิษนะครับ พิษของมันเนี่ยร้ายแรงมากกว่างูเห่าธรรมดาทั่วไปด้วยนะครับ ทุกคนผมมาเจองูเห่า นี่นะครับอยู่ใกล้ที่พักของเรามากเลยผมมา เดินชิงช่องแล้วก็เจอนะครับนี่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 อยู่ใต้กอไผ่ฮะ เป็นงูเห่าพ่นพิษนะครับ เห็นไหมครับ เป็นงูเห่าพ่นพิษ เห็นไหมฮะ ดูนี่ฮะ นี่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  งูเห่าพ่นพิษพวกนี้พวกมันสามารถพ่นพิษได้ อยู่ในระยะประมาณสองเมตรนะครับผมก็เลยต้องหาไม้ยาวๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ มันแผ่แม่เบี้ยเลยนะฮะ มันสามารถพ่นพิษได้ อ่า ดุมากผมบอกเลยนะครับว่า งูเห่าพ่นพิษพวกนี้เนี่ย พิษของมันเนี่ยร้ายแรงมากกว่างูเห่าธรรมดาทั่วไปด้วยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นงูเห่าพ่นพิษสุมาตรา เพราะว่าตอนนี้เนี่ย เราอยู่ในพื้นที่ภาคใต้แล้วก็ งูเห่าที่มีลักษณะสีสันแบบนี้เนี่ย น่าจะเป็นงูเห่าพ่นพิษสุมาตรานะครับดูสิครับ โอ้โห นี่ชูคอไม่ยอมไอ้นี้เลยนะฮะ ผมไม่อยากเข้าใกล้เกินไปเพราะว่า พวกมันเนี่ยสามารถที่จะพ่นพิษใส่เราได้นะครับ งูเห่าพวกนี้เนี่ย ระยะในการพ่นพิษของมันเนี่ย สองถึงสาม เมตรเลยนะครับเวลาที่มันพ่นพิษเข้าใส่ตาของเราเนี่ย ความเจ็บปวดเนี่ยว่ากันว่าเวลาที่แชมพูเข้าตาของเราเนี่ยเจ็บปวดขนาดไหน เอาคูณไปหนึ่งร้อยเท่านะครับเหมือนกับเอาแชมพูเนี่ยเททั้งขวดใส่ตาของเราเลย แบบนั้นเลยนะครับคือลืมตาไม่ได้เลยปวดแล้วก็เจ็บปวดมากๆยิ่งถ้าเราไปขยี้หรือว่าไปขยำเนี่ยก็จะทำให้ มีโอกาสที่ตาบอดได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่พวกมันพ่นพิษใส่ตาของเราเนี่ย เราจะต้อง เอาน้ำเปล่าล้างน้ำเกลือล้างนะครับแล้วก็รีบไปพบแพทย์นะครับ โอ้โห ผมแค่ จะเดินมาชิงช่องนะครับแล้วก็มาเจอ พอดีเลย โอ้ อยู่ใกล้กับที่พักของเรามากเลยนะครับนี่ที่พักของเราอยู่แค่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ นี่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  ขู่ฟ่อๆเลยนะครับ อยากจะช้อนออกมาโอ้โห ผมจะลองช้อนออกมาดูนะครับว่า จะยอมออกมาไหมไม่ยอมออกมาเลยนะฮะ อ๋อ โอ้ มันเลื้อยหนีนะฮะ ไปนู่นละไปนู่นละ นี่นะครับอยู่ตรงนี้ อ่า เย้ เห็นไหมฮะ ตอนนี้เจ้างูมันไม่มันไม่สนใจเราเลยนะฮะ นี่ครับ ว้าว งูเห่าสุมาตรา สวยงามมาก ดูฮะ อ่ะผมจะเอาไม้กดหัวไว้แล้วก็ผมจะ ไปจับใกล้ๆนะ โอเค ได้แล้ว นี่เห็นไหมฮะ ผมจะต้องหันหัวไปข้างๆอย่างเดียวนะครับเพราะว่า โอ้ เจ้างูตัวนี้กำลังลอกคราบด้วย เห็นไหมฮะ อ่ะ มา เห็นไหมฮะ มันกำลังลอกคราบ โอเค นะครับ ผมจะต้องหันหัวงูไปด้านข้างอย่างเดียวนะครับเพราะว่า ถ้าผมหันหน้างูเข้ามาหาผมเนี่ยมันอาจจะพ่นพิษเข้าตาผมได้ง่ายๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะหันเจ้างูตัวนี้ไว้ด้านข้างอย่างเดียวนะครับเพื่อที่จะอธิบายให้ทุกคนได้ฟังนะฮะนี่ โอ้โหเจ้างูตัวนี้กำลังลอกคราบครับ ดูฮะ อ่าเดี๋ยวเราจะช่วยมันลอกคราบแล้วกัน ดูสิครับ อือหือ ดิ้นแรงเลยนะครับ มามา เดี๋ยวเราจะช่วยมันลอกคราบ โอเค ผมจะต้องจับเบาๆนะครับเพื่อไม่ให้มันเจ็บด้วย อย่าลืมนะครับว่า เราโอ้โอเฉยๆไว้เฉยๆไว้หนู เราต้องหันหัวงูไปทางอื่นนะครับห้ามหันใส่เราเด็ดขาดเพราะว่ามันพ่นพิษได้นะครับ อ่าเราจะช่วยน้องลอกคราบ ผมจับหัวน้องแต่ผมจับเบามากนะครับผมไม่อยากให้ น้องรู้สึกเจ็บนะครับหรือว่าหายใจไม่ออกนะครับถ้าเราบีบแรงไปเนี่ยเดี๋ยวงูก็ตายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องจับเบาๆนะครับเบาๆมือ โอเค ดูสิครับคราบของมัน นี่ นี่นะฮะ การลอกคราบของงูเนี่ยมันก็เหมือนกับการอาบน้ำของคนนะครับก็คืองูเนี่ยไม่ได้ลอกคราบเพื่อให้ตัวเองโตขึ้นนะครับแต่การลอกคราบของงูเนี่ยเป็นการทำความสะอาดผิวของเขาเองนะครับเพื่อให้ผิวของเขาเนี่ยสะอาดมากขึ้นแล้วก็งูเนี่ยคือมันเลื้อยอยู่ตลอดเวลานะครับก็ทำให้พวกมันเนี่ยต้องไปเจอกับพวกเห็บพวกไรหรือว่าพวกปรสิตอะไรต่างๆนานาที่มากัดตัวมันนะครับ การลอกคราบของมันเนี่ยก็จะช่วยกำจัดพวกปรสิตไปด้วยภายในตัวนะครับ อ่า ก็เหมือนเป็นการอาบน้ำนะครับ ทำความสะอาดผิวของตัวเอง การที่เราช่วยลอกผิวให้กับน้องงูเนี่ยก็เหมือนกับ เป็นการช่วยน้องงูอาบน้ำนะครับนี่เห็นไหมฮะ เกล็ดงูเห่า นะครับ คราบของงูเห่า อ่าใจเย็นๆใกล้เสร็จแล้ว มาถึงครึ่งทางแล้ว ผมก็กลัวน้องเจ็บนะครับจะต้องค่อยๆนะฮะ ดูฮะ ผิวระหว่างส่วนที่ลอกคราบแล้วเห็นไหมฮะว่ามันจะขาวมากเลย ผิวจะขาวมาก เห็นไหมฮะ ผิวของเขาเนี่ยจะดูสดใสขึ้นมากเลยส่วนตรงนี้ก็คือยังไม่ลอกนะครับมันก็จะค้ำๆหน่อยเห็นไหมฮะมันจะมีความแตกต่างอยู่นิดนึง อ่านี่เห็นไหมฮะ นี่นะฮะ นี่นะครับ ใกล้เสร็จแล้วไอ้หนู ใจเย็นๆ นะครับต้องต้องคอยระวังหัวไว้นะครับงูเนี่ยอันตรายอยู่ที่เดียวก็คือที่หัวนะครับ จะต้องคอยหันออกไปทางอื่นงูปกติทั่วไปเนี่ยเราสามารถหันหัวเข้าหาเราได้นะครับแต่เจ้างูเห่าพ่นพิษเนี่ยเราไม่สามารถให้มันหันหน้าเข้าเข้ามาหาเราได้เพราะว่ามันสามารถพ่นพิษออกมาที่เขี้ยวของมันได้ทุกเมื่อนะครับ โอเคใจเย็นๆเจ้าหนู นี่ ใกล้เสร็จแล้ว นี่นะครับ หลูดปื๊ด อ๋ออย่าม้วนหางเข้ามาสิ เอาเอาจะเสร็จอยู่แล้วไอ้หนู เอา ดื้อดื้อดื้อ <laughs> นี่เออแบบนี้สิ เย้เสร็จแล้ว เป็นไงสบายตัวไหม สบายตัวเลยสิ ดูสิครับผิวของมันเนี่ย เงางามขึ้นเยอะเลย นะครับ สวยขึ้นเยอะเลย ขาวจั๊วะนะครับ งูเห่าพ่นพิษเนี่ยผมจะบอกให้ทุกคนได้สังเกตนะครับว่า หลังคอของมันเนี่ยมันจะไม่มี มันจะไม่มีรูปตัวโอนะครับนี่เห็นไหมฮะ บริเวณหลังคอของเขาเนี่ยจะไม่มีรูปตัวโอนะครับ โดยปกติเนี่ยเราจะสังเกตได้ง่าย ๆนะครับ ถ้าหากว่าเป็นงูเห่าพ่นพิษเนี่ย อ่ะเดี๋ยว งูเห่าเนี่ยเราจะสังเกตได้ง่ายมากนะครับว่ามันพ่นพิษหรือว่าไม่พ่นพิษนะครับถ้าหากว่าเป็นงูเห่าที่ไม่พ่นพิษเนี่ย บริเวณหลังคอของมันเนี่ย บริเวณหลังคอนะครับอ่าตรงนี้ มันจะเป็นรูปตัว โอ นะครับหรือว่ารูปวงกลมถ้าเป็นรูปวงกลมหรือว่ารูปตัว โอ เนี่ยพวกมันไม่สามารถที่จะพ่นพิษได้นะครับแต่ถ้าหากว่า เป็นรูปตัว U ตัว V หรือว่าตัวขอไข่นะครับหรือว่าไม่มี ตัวอักษรเนี่ยงูพวกนั้นเนี่ยเป็นงูที่สามารถพ่นพิษออกมาได้นะครับอย่างตัวนี้เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่ามันไม่มีอักษรอะไรเลยนะครับแบบนี้เห็นไหมฮะไม่มีลักษณะลูกศรหรือว่าตัว โอ ตัวอะไรเลยแสดงว่ามันเป็นงูเห่าที่สามารถที่จะพ่นพิษได้นะครับ ถ้าเป็นงูเห่าที่พ่นพิษไม่ได้จะเป็นรูปตัว โอ เท่านั้นนะครับหรือว่าเป็นรูป วงกลมนะครับก็จะไม่สามารถพ่นพิษได้นอกนั้นเนี่ยเป็นรูปแบบอื่นเนี่ยโอกาสที่มันเป็นงูเห่าพ่นพิษเนี่ยสูงมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเข้าไปอยู่ใกล้ๆเนี่ยเราก็ต้องควรระมัดระวังนะครับอย่าเข้าไปอยู่ใกล้เกินไปในระยะสองเมตรนะครับมันสามารถทำอันตรายเราได้ทันทีเลยนะครับอาจจะทำให้เราตาบอดได้เลยนะครับ แล้วก็การส่งเสียงของงูเนี่ย งูเนี่ยมันไม่มีกล่องเสียงนะครับแต่งูเนี่ยมันจะใช้วิธีการสูดลมเข้าไปในร่างกายนะครับแล้วก็พ่นลมออกมาแรงๆผ่านรูจมูกนะครับแล้วทำให้มันมีเสียงออกมาดังฟ่อฟ่อออกมานะครับนั่นคือเสียงที่ผ่านรูจมูกนะครับหรือว่าผ่านโพรงจมูกของงูนะครับไม่ได้มีกล่องเสียงหรือว่าอะไรแล้วก็งูเนี่ย ไม่มีหูนะครับก็คืองูเนี่ยไม่มีหูชั้นนอกแบบเรามันไม่สามารถที่จะได้ยินเสียงได้แต่งูเนี่ยจะใช้วิธีการรับแรงสั่นสะเทือนนะครับเวลาที่เราเดินนะครับเวลาที่ เราทำอะไรแล้วมันมีแรงสั่นสะเทือนเนี่ยงูเนี่ยก็จะได้ยินนะครับโดยแรงสั่นสะเทือนนะครับนี่นี่นี่โอ้โหนี่เห็นไหมแมงงแมงวีนะครับมาเกาะตามหัว อืม โอ้โหดูหน้าตาของงูเห่าสิครับ น่าเกรงขามมาก อืม แต่ผมไม่สามารถหันหน้าตรงๆเข้าหากล้องได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะพ่นพิษเข้าหากล้องหรือว่าอาจจะพ่นเข้าหาตัวผมเองก็ได้ อ่า โอ้โห ประมาณเกือบเกือบเมตรหนึ่งนะครับหรือว่าประมาณเมตรหนึ่ง นะครับ เอาละครับเราก็ลอกคราบให้น้องงูเสร็จแล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับน้องงูตัวนี้หน่อย งูตัวนี้นะครับน่าจะเป็นงูเห่าพ่นพิษสุมาตรานะครับ ซึ่งสาเหตุที่มันได้ชื่อว่างูเห่าพ่นพิษสุมาตรานั่นก็เพราะว่ามันสามารถที่จะพ่นพิษได้แล้วก็พบเจอครั้งแรกที่เกาะสุมาตรานะครับซึ่งก็ เป็นงูที่เราสามารถพบเจอได้ที่ประเทศไทยด้วยนะครับทางภาคใต้ของประเทศไทยเราก็สามารถที่จะพบเจอกับงูชนิดนี้ได้สีของมันเนี่ยมันจะออกเป็นเหลือบทองทองแบบนี้นะครับอ่า สีก็จะไม่เหมือนกับงูเห่าทั่วไปแต่สีของมันเนี่ยจะเหลือบมาเป็นสีทองทองแบบนี้นะครับนี่ อ่าลวดลายของมันถ้าเราดูผ่านๆเนี่ยมันจะเป็นสีทองนะครับ อ่าสวยงามมากดูสิครับใต้ท้องของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีขาวทองแบบนี้เลยอันนี้เนี่ยลอกคราบใหม่นะครับมันก็เลยดูอ่าขาวๆนะครับแต่ถ้านานกว่านี้ไปสักหน่อยเนี่ยมันก็จะออกเอ่อเหลือบไปทองๆหน่อยนะครับงูเห่าพ่นพิษสุมาตราหรือว่ากลุ่มงูเห่าทั้งหมดเนี่ยก็เป็นงูที่อาศัยกินหนูเป็นอาหารนะครับแล้วก็กินสัตว์เลื้อยคลานตัวเล็กๆเป็นอาหารบางครั้งบางทีเนี่ย ก็อาจจะกินนกกินอะไรพวกนี้เหมือนกันแต่อาหารหลักของพวกมันเนี่ยก็จะเป็นหนูเป็นกบเป็นคางคกอะไรพวกนี้ซะส่วนใหญ่นะครับส่วนสัตว์ปีกเนี่ยพวกมันก็จะล่าไม่ค่อยได้เพราะว่างูเห่าเนี่ยไม่ได้เป็นงูที่อาศัยอยู่บนต้นไม้นะครับแต่บางครั้งบางทีเนี่ยพวกมันก็สามารถที่จะจับนกกินเป็นอาหารได้ด้วยนะครับ พิษของงูเห่าเนี่ยเป็นพิษที่ส่งผลต่อระบบประสาทนะครับซึ่งเป็นงูที่มีพิษร้ายแรงมากพิษของ งูเห่าเนี่ย ที่บอกว่าส่งผลต่อระบบประสาทก็คือพิษของพวกมันเนี่ยจะไปทำลายระบบประสาทนะครับทำให้ระบบประสาทหรือว่าระบบในร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยทำงานผิดปกตินะครับเพราะว่ามันไปควบคุมส่วนที่ ทำงานเกี่ยวกับระบบประสาทนะครับทำให้ ร่างกายของเราเนี่ยอาจจะหัวใจเต้นผิดจังหวะปอดทำงานผิดจังหวะตับไตทำงานผิดจังหวะไปหมดนะครับก็คือว่าง่ายๆก็คือร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยรวนนะครับหรือว่าทำงานผิดปกติทำงานผิดจังหวะไปหมดนะครับก็จะทำให้สุดท้ายเนี่ยหัวใจของเราก็หยุดเต้นแล้วก็ตายไปในที่สุดนะครับถ้าหากว่าโดนงูเห่ากัดเนี่ยเราก็จะต้องรีบไปพบแพทย์อย่างทันท่วงทีนะครับถ้าหากว่าไปพบแพทย์ช้าเนี่ยอาจจะทำให้เราตายได้เลยนะครับหรือว่าเสียชีวิตได้นะครับ ก็จริงๆเราต้องบอกว่าตายนั่นแหละถ้าหากว่าไปพบแพทย์ไม่ทันนะครับพิษของพวกมันเนี่ยร้ายแรงมากแล้วงูเห่าพ่นพิษเนี่ยมันมีพิษร้ายแรงมากกว่างูเห่าธรรมดาอีกนะครับก็คือพิษของพวกมันเนี่ยร้ายแรงกว่างูเห่าธรรมดาทั่วไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเจองูเห่าพ่นพิษกัดปุ๊บ ต้องรีบ ไปพบแพทย์อย่างทันท่วงทีนะครับวิธีการปฐมพยาบาลก็คือให้เราเนี่ยใช้น้ำเปล่านะครับหรือว่าน้ำเกลือน้ำแอลกอฮอล์ก็ได้ล้างแผลให้เร็วที่สุดแล้วก็นำผ้ามาพันทับไว้นะครับโดยที่อาอาจจะหาไม้มาดามด้วยนะครับแล้วก็พยายามขยับเขยื้อนส่วนที่ถูกกัดให้น้อยที่สุดแล้วก็ให้เพื่อนหรือว่าให้ คนที่มาด้วยกับเรานะครับพาเราออกไปแต่ถ้าหากว่าเป็นเราคนเดียวเราก็ไม่ต้องตกใจมากนะครับพยายามค่อยๆเดินออกไปนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องวิ่งนะครับก็คือพยายามเดินให้เร็วแต่ไม่ต้องถึงขั้นกับวิ่งแล้วก็พยายามขยับเขยื้อนส่วนที่ถูกกัดให้น้อยที่สุดนะครับถ้าหากว่าโดนกัดที่แขนเราก็พยายามอย่าไปเหวี่ยงแขนนะครับก็ปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นนะครับแล้วก็พยายามเดินไปนะครับหรือว่าถ้าโดนกัดที่เท้าแล้ว มันไม่มีทางเลือกนะครับเราก็พยายามทิ้งน้ำหนักให้เท้าข้างนั้นเนี่ยให้มันเบากว่าข้างหนึ่งนะครับแล้วก็พยายามเดินไปนะครับ ไปพบแพทย์ให้เร็วที่สุดนะครับพอไปเจอผู้คนเนี่ยเราก็ขอความช่วยเหลือก็ได้นะครับ ผมเนี่ยเคยมีเพื่อนหลายๆคนนะครับที่ ชอบเลี้ยงงูชอบเลี้ยงสัตว์อะไรพวกนี้แล้วก็โดนงูเห่ากัดนะครับโดนงูจงอางกัดนะครับก็แบบเดียวกันนะครับก็คือ ต้องปฐมพยาบาลนะครับหาน้ำสะอาดน้ำสบู่หรือว่าน้ำแอลกอฮอล์มาล้างแผลหาผ้ามาพันทับไว้หาไม้มาดามด้วยนะครับอาอาการเดียวกับคนขาหักหรือว่าแขนหักอะไรแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ขยับเขยื้อนให้น้อยที่สุดแล้วก็รีบไปพบแพทย์นะครับก็รอดกลับมาทุกคนนะครับก็ ยังไม่มีเพื่อนหรือว่ามีอะไรที่โดนงูเห่าหรือว่าโดนสัตว์มีพิษกัดแล้วก็ตายนะครับถึงขั้นตายนะครับก็ ถือว่าเทคโนโลยีนะครับการแพทย์สมัยนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับก็ทำให้เราเนี่ยปลอดภัยจากสัตว์พวกนี้มากขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังอันตรายอยู่ดีนะไม่ได้หมายความว่า ทุกคนที่ถูกกัดจะรอดนะครับขึ้นอยู่กับคนด้วยนะบางคนเนี่ยอาจจะแพ้พิษรุนแรงอาจจะแพ้พิษหนักเนี่ยก็เป็นอันตรายถึงชีวิตได้อยู่ดีนะครับ อ่า โอเคก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของงูตัวนี้นะครับ อ่างูเห่าพ่นพิษสุมาตราเราสามารถพบเจอได้ทางภาคใต้นะครับโชคดีมากเลยดูสิครับที่พักของผมอยู่แค่นี้เองนี่นี่นี่แค่ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ อยู่ใกล้ๆเองผมเดินมา ชิงช่องแล้วก็มาเจอนะครับโอ้ เป็นเรื่องที่โชคดีมาก แต่สำหรับบางคนอาจจะโชคร้ายก็ได้นะครับถ้าถ้าเป็นคนที่แบบไม่ได้ชอบงูนะครับอาจจะรู้สึกโชคร้ายแต่สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าโชคดีมากเลยนะครับ นี่ ผิวของเขาเนี่ยสะอาดมากนะครับตอนนี้ อืม ว่ากันว่าเนื้องูเห่าเป็นเนื้อที่อร่อยนะครับ <laughs> ว่ากันว่าเนื้องูเห่าเป็นเนื้อที่อร่อยนะครับแต่ผมก็ไม่อยากที่จะกินมันหรอกนะครับดูสิครับสวยมาก แล้วก็งูเห่าพวกนี้เนี่ยเป็นงูเห่าที่พบเจอตัวยากมากๆนะครับโอกาสของคนที่จะมาเจอในธรรมชาติเนี่ยโอ้โหน้อยมากครับคนที่ได้เจอเนี่ยถือว่าโชคดีสุดๆเลยนะครับอ่าอาจจะ หนึ่งในหมื่นนะครับที่มีโอกาสมาเจอตัวเป็นๆในธรรมชาติแบบนี้นะครับ อ่า ดูสิครับ สวยมากน่ารักมากๆโอเคผมไม่ได้จับมันรุนแรงนะครับ นี่ผมก็ปล่อยให้อ่าน้องหายใจได้คล่องนะครับเพราะว่าถ้าเราจับรุนแรงเนี่ยน้องจะหายใจไม่ออกแล้วก็อาจจะทำให้น้องตายได้ด้วยนะครับหลังจากที่เราปล่อยไปเนี่ย น้องอาจจะบาดเจ็บแล้วก็ไปตายในที่อื่นอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจับเราก็ต้องจับเบาๆหน่อยนะครับ บางคนเนี่ยกลัวนะครับจับรุนแรงจับขยี้แรงๆเนี่ยก็จะทำให้งูบาดเจ็บนะครับแล้วก็งูตายในท้ายที่สุดนะครับโอเค เราก็รบกวนเวลาของน้องงูเนี่ยมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยน้องงูให้เดินไปตามทาง ให้เลื้อยไปตามทางของน้องงูนะครับแล้วก็ไปไอ้หนู นี่นะเวลาปล่อยงูพิษให้เรา ปล่อยส่วนหางก่อนนะครับแล้วก็เบี่ยงหัวไปอ่าแบบนี้นะครับ เราอย่าเราอย่าปล่อยหางเอ้ยเราอย่าปล่อยหัวก่อนแล้วก็ค่อยปล่อยหางนะครับเดี๋ยวงูมันจะแว้งมากัดเรานะครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไปครับบ๊ายบายไปละ